โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมส่งงานให้กับลูกค้า นะ เราทำรองเท้าไม่ว่าจะตัดรองเท้าถ้าตัดเราตัดรองเท้าใหม่นะ ก็เป็นหนังฟอกฝาดเป็นงาน handmade handmade ต้อง handmade ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ อันนี้คือเป็นรองเท้าที่เป็นแบรนด์ของบังเองนะ จริงอ่ะบัง ตัดรองเท้าก็โอเคแล้วนะแต่ที่บังมาทำ YouTube เพื่อเป็นการ service อ่ะเพราะบังคิดว่าการ service อ่ะมันสามารถต่อยอดได้กับคน อีกจำนวนมากที่สามารถจะไปทำการสปาการ repair นู่นนี่นั่นเนี่ยอย่างเคสตัวเนี้ยไหม หนังกลับที่มันจะไม่กลับแล้วมันจะเริ่มจะเละเทะแล้วแต่เดี๋ยวบังก็กำลังจะฟื้นฟูมันขึ้นมานะก็เหมือนคู่นี้ที่มัน ขาดจนนิ้วโผล่แล้วแต่บังก็พยายาม หรือฟื้นมันขึ้นมาให้มัน กลับมาใช้งานได้อีก ตัวบังเองเป็นช่างตัดรองเท้า handmade นะก็คือทำได้หมด และบังก็ สอนให้คน service หัดทำรองเท้าหัด ที่จะสามารถอาชีพรองเท้าเป็นอาชีพที่สามารถพาตัวได้นะเพราะว่า รองเท้าแพงๆยังมีอีกเยอะมากอย่างเนี้ย Red Wing ยู เอส อย่างเงี้ยนะคนเล่นกันเนี่ย แล้ววันนี้คลิปนี้จะให้มาให้อะไรหน่อยคือมาให้ อ่าเคล็ดลับเลยกันนะสำหรับ เอฟ ซี จำไว้เลยว่าการทำรองเท้า หนึ่งรองเท้าต้องใส่สบาย และก็ นิ่มทนอ่านี่คือ key แล้วเนี่ย key หลักให้ มันบางเนี่ยบางจะทำ soft ขึ้นมาใหม่นะถ้า soft ไม่ไหวบางก็จะทำขึ้นมาใหม่ แล้วก็เป็น แบรนด์บาง จริงๆอ่ะบางตัดเครื่องหนังได้ทุกอย่าง เสื้อหมวกกางเกงทุกอย่างจะเป็นเครื่องหนังบางตัดได้หมดบางไม่จำเป็นต้องมา service แต่ที่บางทำการ service เพราะบางมองถึงว่าเราสามารถส่งต่อให้คนอื่นได้อีกมากมายนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามบางในช่อง YouTube นะเพราะว่า อย่างน้อยสิ่งเล็กๆที่บางให้มันอาจจะไม่มากมายแต่มันสามารถไปต่อยอดได้ คลิปของบางแต่ละคลิปบางไม่ได้ทำอาชีพ YouTube แต่บาง ทำตาม feel ที่บางอยากจะทำอยากอยากจะลงเพราะว่า ถ้าคุณจับจุดดีๆไล่ดูคลิปบางดีๆบางก็จะบอกทริค เกือบเกือบทุกคลิปนะเพราะว่า เรา งานงานจริงงานเยอะงานเยอะมากแล้วก็ เราก็ เอาการ service หรือสปา เครื่องหนังรองเท้ามาเป็น แนวทางหรือมีประโยชน์ให้กับคน อีกหลายๆคนคนหนึ่งพันคน ดูและชอบบัง รักบังแค่หนึ่งคนก็พอแล้ว เขาสามารถไปต่อยอดได้นะ บัง ไม่ได้ทำคลิปแบบ โปปาโจจะของบังก็คือคลิปแบบเรียวนะบังเน้นคุณภาพนะ นี่หนังฟอกฝาดนี่ดึงยากนะเพราะว่าเราไม่ได้ปอกไงนะแต่เดี๋ยวมันก็พวกนี้ก็จะทำให้สวยบังชอบออกแบบที่ไม่ค่อยเหมือน ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านนะ บังเป็นสไตล์ที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน แล้วก็ไม่ใช่อาชีพทำยูทูบบังเป็นอาชีพช่างตัดรองเท้าโอเคนะครับ นี่ การปะโดยที่ จบออกมาแล้วก็จะไม่เห็นรอยเลยไม่เห็นรอยไม่เห็นรอยที่มันขาดอะนะ โอเคนะครับขอบคุณถ้าใครรักบังก็ โอเคบังก็จะทำคลิปดีๆลงให้เรื่อยๆบางคนไม่รัก ก็ ทุกคนมีสิทธิ์เลือกนะ